ลมหายใจแห่งสติ
ให้เราลองตั้งกระดูกสันหลังให้ตรง แต่ไม่ยกไหล่นะ จะเหนื่อย ก็แค่ตั้งกระดูกสันหลังตรง เพื่อไม่ให้กระดูกสันหลังไปกดทับอวัยวะในช่องท้อง หนึ่งลมหายใจเข้าลึกๆ ลองสังเกตก่อนว่ากายลมปรุงแต่งกายเนื้ออย่างไร ไม่บังคับลมหายใจ ยาวอย่างอ่อนโยน ถ้าจะสั้นก็อ่อนโยน หายใจเข้าอ่อนโยนก็รู้ ถ้าเรารู้สึกอึดอัด ให้เราลองอั้นลมหายใจ นับหนึ่ง สอง สาม คืนลมหายใจออกทางปากยาวๆ รู้ จะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ไม่เป็นไร จดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจเข้าอย่างมีสติสักสองสามครั้ง เราจะเห็นความสมดุลของชีวิต กายใจเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างอ่อนโยน สติเหมือนเป็นสะพานเชื่อมให้กายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ เมื่อกายใจ สมดุลกันในระดับหนึ่ง หายใจเข้าอีกครั้ง ตามดูจิตรู้จิตให้ติดต่อ มีสภาวธรรมใดปรากฏขึ้น เห็นสภาวธรรมนั้นคลายคืน เห็นการมาการไป ของสภาวธรรมนั้น เบื่อมาเบื่อไปฟุ้งซ่านมาฟุ้งซ่านไป เมื่อเห็นการเกิดดับเร็วมากเท่าไหร่ จิตจะบริสุทธิ์ คือบริสุทธิ์ตั้งมั่น เพราะเห็นสภาวะแห่งการคลายคืนนี่เอง พวกที่นั่งหลับตาแล้วไม่เห็นอะไรเลยแล้วคิดว่าเป็นสมาธินั่นไม่ใช่นะ เห็นการเกิดการดับอย่างฉับพลัน จิตจึงบริสุทธิ์ตั้งมั่น จิตควรกับการงานต่อไปอีก อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายก็รู้ ถ้าเราจะลองทดสอบ เราใช้จิตที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นลองคิดอะไรสักเรื่องหนึ่ง เราจะกระจ่างมากกว่าการใช้สมองคิดนะ เพราะเราเตรียมจิตให้ควรกับการคิด การวางแผนจะคมชัด ไม่เอ๋ออวย เมื่อจิตเป็นสมาธิเช่นนี้ ก็ควรใช้จิต ทำงานได้เลย วางแผนได้เลย ตัดขาดได้เร็วในสิ่งที่เราไม่ยอมจบ แล้วเจ็บ จบเร็วก็เจ็บสั้นนิดเดียวนะ สองสามลมหายใจ ให้เราตั้ง เมตตาภาวนากับชีวิต คือความรักในชีวิต ความสุขที่ได้จากการไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหงคะเนงร้าย ไม่ให้ร้ายป้ายสี และไม่เศร้าโศกอยู่กับความพยาบาทและผูกโกรธ จึงเป็นเมตตาภาวนา ขอให้ทุกท่านตั้งใจ คำว่าอาหังแปลว่าข้าพเจ้า สุขิโตโหมิ ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ที่มีความสุข เราจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าเรายังเบียดเบียนนะ ถ้าเราปรารถนาความสุข เราต้องใช้ชีวิตอย่างถอดถอนความผูกเวรหมายมั่น ถอดถอนความเศร้าโศก ความพยาบาท แล้วก็เอาคืน ให้ตั้งใจ คุณแม่จะชวนพวกเราเจริญเมตตาภาวนา ให้เราเคารพชีวิตและตั้งใจว่าตาม อาหังสุขิโตโหมิ อาหังนิพทุกโขโหมิ อาหังอเวโรโหมิ อาหังอัพยาปัชโชโหมิ อาหังอนีโคโหมิ อาหังสุขีอัตตานัง ปะริหะรามิ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตาไปยังมารดา บิดา ครูอุปชาอาจารย์ และญาติมิตรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจที่จะกตัญญูรู้คุณ กรุณาว่าตาม มะมะมาตาปิตุ อาจาริยา ญาติมิตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตาให้เป็นอัปปมัญญา ให้ยังไม่เลือกปฏิบัติ มนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี แม้แต่สัตว์นรกในอเวจีก็ดี สุขทุกข์อยู่ก็ดี มีตัวตนหรือไม่ก็ดี เป็นอริยะบุคคลแล้วก็ดี ด้วยจิตที่คิดจะให้ที่เบาเพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส การให้ จึงกว้างขวาง ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ให้ทุกท่านตั้งใจ สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุครา สัพเพอัตตภาวะ ปริยาปนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนะริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ คุณแม่ก็ขออนุโมทนาทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็นนะคะสงบจากทุกข์เราจะอยู่กับความจริงอย่างที่มันเป็นแล้วไม่ตายทั้งเป็นลูกนั่นคือความเข้มแข็งของพวกเราที่ฝึกได้นะคะสงบเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์แล้วเป็นประโยชน์ร่วมกันค่ะธรรมสวัสดีนะคะ